สวัสดีครับที่นี่ Live1score ที่สุดของวาไรตี้กีฬาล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 า
คุณเป็นใครครับคุณเป็นใครครับ
ผมอันโตนิโอ คอนเต้ครับผม
สวัสดีครับผมซีนีดินซีดาน
ยัง
มาจับโปเกมอนภาค2กันเธอ เอ้ยกระชอ
ที่นี่บราซิลครับผม
แล้วมึงเป็นใครวะ
ผมอันโตนิโอ คอนเต้ครับ
ผมซีนีดินซีดานเจ้าเก่าหัวไก่ดาว เอ้ยเต้มึงออกก่อนเลยดีกว่ามึงจับแม่งก่อนเลยดีกว่าแม่งกวนตีน
จับใครจับใครจับใคร
มึงไปดูเด้มึงไปดูกูยังไม่อยากจะออก
มึงตั้งด่านยังมึงตั้งด่านยังมึงจะจับเขาเนี่ย
อะไรนะ
มึงตั้งด่านยังมึงจับเขาเนี่ย
เอ้ยไอ้เหี้ยนั้นมันจับรถเร็วเอออ่ะมึงเอาก่อนดิ
เอามาไม่ทันเนี่ยนี่
เออมึงฝั่งทนไม่ใช่เหรอ
รถถังฝั่งทน
เอ้ยมึงยังไงมึงเป็นมวยอะไร
มวยชัยยา
เอ้ยมึงโชว์มันเนี่ย
รู้ว่า อดีตผมเคยทำอะไรมา
เอ้ยทำอะไรวะ
ลิเกครับผม
เอ้ยนั่นมันฉายามิตรชัยขอสโลแกนเนี่ยอะไรจะเหล็กจะเหล็กจะควยอะไรอ่ะ
จะหมัดจะมวยจะโคยจะเหล็กครับผม
เอ
ได้หมด
อ เอาเด็เอาเด็
เดี๋ยวถุยน้ำลายโชว์เดี๋ยวถุยน้ำลายโชว์นี่เป็นไง
ไอ้เฮ้ย โอ้ยเปรี้ยวเลยเนี่ยน้ำลายมึงโอ้โหม่วงชิบหาย
เป๊ะ น้ำลายบูดครับ
มึงกลับมามึงกลับมาอยู่มึงดูกูซีนีซีดาน
ขอชมขอชม
มึงกลับ
ขอชม
มึงยังไม่กลับอีกเหรอกลับ
ยังครับผมกลับไปแล้วก็ได้
มึงไม่ไปแล้วอ่ะกูมาแล้วมึงเห็นกูเปล่าตอนบอลโลกกูโขกมึงดู
โอเค โคใครโคใครมึงโคใครโคใคร
อะไรนะ ชื่ออะไรไม่รู้กูโขกไปเยอะมึงดูแผลหัวกูดิไอ้สัตว์หัวกูยังไม่หายเลยเนี่ยแม่
นี่คือโขกจนหัวล้านเลย
แต่ก่อนกูอะลากทรายเย็ดเป็ด กูอะพี่ปั๊บเว้ยแม่กูโขกเข้าไปทั่วไงแม่แต่กูตัดนิเวอร์เซกูตัดนิเวอร์เซพี่เว
ในว่าเซอะไร
นิเวอร์เซคัต กูไม่ดูแล้วเนี่ยแม่งถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้โหจะหมดหลอแล้ว เอาไงจับไหม
จับดิครับผมรออะไรอยู่
อ่ะมึงโยนไป ลูกแรกของมึงกูจะดูได้แม่งได้ป่ะ
ของมึงมึงจับ
กูเหรอก็ได้
โอเค
แม่งเอ้ยอ่ะดิ้นอ่ะดิ้นกูให้มึงอีกทีไอ้เหี้ยหลุดว่ะเอาไงกูไวอยู่แล้วกูไวกูสายไวใครกูรู้กู3 วิ จบแล้วครับผมที่สุดของวาไรตี้กีฬาอันดับหนึ่งของประเทศไทยเจอกันตอนหน้า
โอเค สวัสดีครับ